ตารางเงินเข้าบัตรคนจนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวมเป็น สามพันห้าร้อย บาทจะได้วันไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ วันนี้บุ๋มก็ทำคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะคะ หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ทั้งสองเพจเลยนะคะ บอกว่า ตารางเงินเข้าเนี่ย แล้ววันที่หนึ่งเนี่ยมันจะได้กี่บาทกันแน่ แล้วมันจะยังได้อยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้อย่างไรบ้างนะคะ สำหรับเงินที่จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ก็จะมีวันที่หนึ่งนะคะ กุมภาพันธ์ หกสี่ จะได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นวงเงินเดิมนั่นแหละนะคะ ที่รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าก็จะได้คนละเจ็ดร้อย คนละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ คนละเจ็ดร้อย แล้วก็คนละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ หกสี่ เจ็ดร้อย แล้วก็หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ หกสี่ เจ็ดร้อย และหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะ เขาเฉลี่ยให้นะคะ เขาไม่ได้ให้รวดเดียวนะคะ และวงเงินนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้ด้วยนะคะ ก็ใช้รูดซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ใช้รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ใช้ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่ร่วมโครงการนะคะ และในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นี้นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีบัตรคนจนนะคะ ไม่มี สิทธิ์ใช้คนละครึ่งนะคะ ไม่มีการลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็เตรียมตัวลงทะเบียนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นี้นะคะ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์ของเขาก็คือนะคะ จะต้องเป็นคนไทยนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รายได้ต้องไม่เกิน สามแสน บาทต่อปีนะคะ และที่สำคัญนะคะ เงินฝากจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ถ้าผ่านหลักเกณฑ์นี้ก็คือได้อย่างแน่นอน ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวลงทะเบียนเราชนะนะคะ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ คือ หกโมงเช้านั่นเองนะคะ บัตรคนจนนะคะ ก็จะได้เงินในตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมเช็คกันนะคะ เป็นประกันตนนะคะ เป็นผู้ประกันตนของประกันสังคมนะคะ มาตรา สามสิบสาม ค่ะ สำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ แม่บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ